โอเค เดี๋ยวเป็น EP 2 ปล่อยเป็นช็อต <laughs> เพราะว่าเราไม่ได้ใช้แอป CapCut ตัดต่อนะคะ เปลืองพื้นที่ เดี๋ยวไม่มีที่จัดเก็บวิดีโอ โอเค EP 2 ไปดู EP 1 ได้นะคะทุกคน นี่คุณพ่อเสียบปลั๊กสองอันแล้วเรียบร้อย คุณพ่อกำลังจะหย่อนเครื่องเขียวๆ เขียวๆตัวนี้ลงไปนะคะ นานๆทีจะทำคลิปยาวแบบลายนอนนะคะทุกคน ปกติแล้วจะทำแบบลายตั้ง พ่อผูกเชือกสีเขียวไว้เพื่อจะหย่อนลงไปในน้ำ และทำการสูบน้ำจากท่อลงในนาข้าว เราติดตามกันก่อนตอนนี้ พ่อกำลังล้มเครื่องอยู่นะทุกคน ถ้าเสียงค่อยเพิ่มเสียงเอานะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ตัดต่อเพื่อเพิ่มเสียงให้นะคะ ขอประทานอภัยด้วยนะคะ คุณพ่อก็จะเสียบสายท่อเข้าไปนะคะ แล้วก็มัดไม่ให้มันหลุดออกมา อันที่มัดอยู่ก็จะเป็นอันยางนะคะทุกคน สายยาง ยางรถยนต์ โอ้ รถจักรยานยนต์ ยืดๆนะ เอาไปถามัด ตอนนี้คุณพ่อผูกเสร็จแล้วนะคะ กำลังจะทำการหย่อนนะคะ จับให้มั่นคงนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะได้เห็นลิงตกน้ำ <laughs> แล้วก็ทำการหย่อนแล้วนะคะทุกคน พอเร่งเหรอ พ่อก็จะหย่อนลงไป ป้าง หย่อน หย่อนมองนี่วะ ฮะ พ่อก็หย่อนแล้วนะทุกคน นี่หย่อนรอเสียบปลั๊กไฟ คุณพ่อเอาสายไฟมาแล้วนะคะ ดึงสายไฟจากแผงโซล่าเซลล์ไปแล้วนะคะ จะไปเสียบกับปั๊มที่หย่อนลงน้ำนะคะ ทุกคน เสียบปุ๊บนะคะ เสียบแล้วรออีกสักครู่นะคะ นี่นะคะ มันก็จะเกิดปรากฏการณ์น้ำไหล เพราะแผงโซล่าเซลล์เริ่มทำงาน เราก็จะเห็นน้ำพุ่งออกมา พุ่งหรือยังเนี่ย ได้แล้วนะคะนี่ น้ำไหลแล้วทุกคนนะคะ คุณพ่อก็จะปรับที่วางปั๊มนิดหน่อย อันนี้เป็นน้ำรั่วนะคะ ตรงนี้น้ำรั่วนะ ไปดูกันใกล้ๆนะทุกคน อันนี้เรามาดูใกล้ๆกันแล้วนะคะ น้ำไหลเวียนดีมากเลยนะคะ โอ้ย คุณพ่อก็กำลังจะเดินมาดูนะคะ